สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบน YouTube นะคะ หวานสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สบายกันดีนะ episode นี้ค่ะหวานก็มานะคะ จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างฉางอี้ค่ะ กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิงเย่านะคะ ชิงเย่าอ่ะนางจะเป็นผู้หญิงนะคะ คนหนึ่งที่แบบมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของจีอินเหอมาก เพราะว่าฉากหวานๆในนิยายต้นฉบับนะคะ ระหว่างชิงเย่ากับชายปลาใสๆฉางอี้เนี่ยมีเยอะอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะทำให้จีอินเหอนางเอกของพวกเรารู้สึกเศร้าที่เห็นฉางอี้นะคะ ใกล้ชิดกับผู้หญิงอื่น แต่นางก็มีความสุขที่เห็นคนที่นางรักมีความสุขนะคะ อันนี้คือความคิดของจีอินเหอค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของจีอินเหอนางเอกของพวกเราอ่ะ คือนางอ่ะอยากได้อิสระ อยากเป็นอิสระค่ะ แล้วบทของชิงเย่านี่เป็นตัวร้ายหรือเปล่าตอบว่าไม่นะคะ ทั้งเรื่องของทาสปีศาจเนี่ยมีแค่ซุนเต๋อเซียนจีคนเดียวพอแล้วค่ะ หวานเน้นเลยนะคะ คนเดียวพอค่ะสำหรับซุนเต๋อเซียนจีค่ะ ประวัติของชิงเย่าน่าสนใจนะคะ ชิงเย่าเนี่ยเป็นญาติกับชิงซูด้วย เพื่อนๆจำชิงซูได้ไหมคะ ชิงซูอ่ะเป็นสัตว์วิญญาณของหลินฉางหลาน ซึ่งเป็นท่านพ่อของหลินห้าวชิงอ่ะเป็นญาติกันนะคะ เพราะว่าชิงเย่าเป็นลูกสาวค่ะของพี่ชายของชิงซูนั่นเองนะคะ ก็นี่คือความเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ต่อมาก็ได้มารู้จักกับฉางอี้ เพราะว่าฉางอี้กับคงหมิงอ่ะเดินทางไปหาพันธมิตรที่เป่ยหยวนนะคะที่ทางเหนือ จากนั้นค่ะตระกูลจิ้งจอกเก้าหางของชิงเย่าเนี่ยซึ่งเดิมก็เป็นลูกหลานของชิงชิวเนี่ยได้แบบอพยพนะคะมาพัฒนา กลุ่มก้อนของตัวเองขึ้นมา แล้วก็มาเรียกตัวเองว่าแบบชิงเฉียนนะคะ แล้วก็ราชาก็มีชื่อเดียวกันก็คือชิงเฉียนหรือว่าชิงฉวนนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว เพราะสายพันธุ์นี้ย้ายมาอยู่ทางเหนือนะคะ ดังนั้นเนี่ยความมีอำนาจแล้วก็ความแข็งแกร่งก็จะไม่แข็งแกร่งเท่ากับจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่ณแหล่งดั้งเดิมคือที่ชิงชิวค่ะ ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะก็ต้องมาตกอยู่ภายใต้การควบคุมของทางซุนเต๋อเซียนจีนะคะ เพราะนางอ่ะใช้ความเป็นมีความแข็งแกร่งของพลังของปรมาจารย์อมตะสวรรค์เนี่ยมาจัดการควบคุมสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โบราณทั้งหลายค่ะการเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีนะคะ หาพันธมิตรของฉางอี้เนี่ยคือเขากับคงหมิงก็ได้ปรึกษาหารือกันแล้ว แล้วก็ตระกูลที่เป็นสัตว์โบราณแล้วมีความแข็งแกร่งมากที่สุดเนี่ยก็คือจิ้งจอกเก้าหางนี่แหละ ดังนั้นฉางอี้นะคะกับคงหมิงก็เลยคิดว่าอ่ะ งั้นเราก็เดินทางมาหาพันธมิตรที่เป็นตระกูลจิ้งจอกเก้าหางนะคะ แต่ทีนี้จิ้งจอกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไว้ใจคนง่ายๆค่ะ โดยเฉพาะท่านราชาจิ้งจอกชิงเฉียนนะคะ จริงๆแล้วถ้าไม่มีตัวช่วยอย่างชิงเย่าเนี่ยก็ฉางอี้ก็ยากมากเลยนะที่จะได้รับความร่วมมือขนาดนี้นะคะ แต่ว่าคือไม่มีใครคาดคิดค่ะแม้กระทั่งคงหมิงแล้วก็ฉางอี้เองว่าชิงเย่าเนี่ยจะตกหลุมรักฉางอี้จนหมดใจเลยนะคะ แล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยฉางอี้อย่างบริสุทธิ์ใจด้วยนะคะ คือชิงเย่าเป็นตัวละครที่ดีอีกตัวหนึ่งค่ะ เราจะเห็นในตอนที่ 19 นะคะ 19 20 ที่นางถ่ายทอดพลังจิตวิญญาณ พลังวิญญาณของนางให้ฉางอี้นะ แบบเรียกได้ว่าหมดตัว แทบจะหมดตัวไปเลยนะคะ เดินโซซัดโซเซหมดแรงไปเลยค่ะแล้วความน่าสงสารของนางก็คือนางอุตส่าห์บอกกับท่านพ่อซึ่งเป็นราชาของจิ้งจอกเก้าหางชิงเฉียนเนี่ยบอกว่านางกับฉางอี้เป็นคนที่รักกันคือเป็นคนรักกันนั่นแหละนางก็เลยแบบอยู่ไม่ได้ถ้าขาดฉางอี้แล้วเพื่อนๆเห็นฉางอี้ไหมคะพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยมโนจิตแรกของเขาเขาก็คิดถึงคำพูดของซุนเต๋อเซียนจีที่แบบหัวเราะกากเลยตอนที่เห็นว่าฉางอี้โกรธกับจีอินเหอนะคะคือโกรธจีอินเหอเพราะว่าซุนเต๋อเซียนจีรู้ดีว่าจีอินเหอทุกวันทุกคืนมีแต่คิดถึงฉางอี้เท่านั้นนะคะแต่ทีนี้คือฉางอี้ตอนนี้ไม่มีจิตใจคือในใจเขาอะไม่มีชิงเย่าอยู่เลยแต่ชิงเย่าพวกเราจะเห็นว่านางก็เดินโซซัดโซเซทุกวันแล้วก็พยายามทำตัวให้แข็งแรงต่อหน้าฉางอี้นะคะโอ้ซึ่งความจริงข้อนี้ก็ยังไม่ปรากฏฉางอี้ตอนนี้คือยังไม่รู้นะคะเอาง่ายๆอย่างที่พวกเราเห็นกันนะคะว่าในละครเนี่ยโอ้โหฉากมันช่างเร็วฉับฉับฉับเลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลา6ปีในละครกับเวลา6ปีในนิยายเนี่ยบรรยายได้แบบยังไม่อินนะคะเพื่อนๆคิดดูว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคือฉางอี้กับชิงเย่าเนี่ยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันเพื่อที่จะปราบคนของซุนเต๋อเซียนจีทางเหนือจากนั้นก็คือสร้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมานะคะเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่เนี่ยแล้วก็อยู่ด้วยกันนะทุกวันทุกวันคือใกล้ชิดกันเจอกันทุกวันเลยนะคะอยู่บ้านเดียวกันห้องข้างๆกันอย่างเงี้ย6ปีอะ6ปีเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวความหวานนะคะในนิยายต้นฉบับของฉางอี้กับความรู้สึกของชิงเย่าอ่ะมันมีแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าฉางอี้ของพวกเราจะดูใสๆก็ตามนะคะแล้วก็ชายเงือกหรือว่าชายป่าเนี่ยรักได้แค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้นในชีวิตนี้ค่ะพวกเราต้องไม่ลืมข้อนี้นะคะแต่ชิงเย่านางก็มีความสุขของนางเพราะว่านางได้ใกล้ชิดกับฉางอี้นั่นเองแต่พอมาในละครเนาะพวกเราก็รู้สึกว่ามันก็รวดเร็วอ่ะมันก็แค่มีฉากว่าทั้งคู่นั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็มีการสนทนากันนะคะแล้วก็ทางชิงเย่าก็มีการนำอาหารมาส่งบ้างทำอาหารแล้วก็ คือเอาใจฉางอี้ตอนที่นางมีโอกาสแต่เวลานางเดินนางก็จะเซเซนิดนึงเพราะนางสูญเสียพลังจิตวิญญาณไปเยอะมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าฉางอี้เนี่ยเป็นชายป่าที่โชคดีนะ เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงอุปถัมภ์นะคะ อย่างจีอินเหอนี่ก็ช่วยเต็มที่จนตัวนางก็ถูกกักขังแล้วก็ทรมานตลอดในระยะเวลา 6 ปีนี้นะคะ ก็คือโดนทำร้ายตลอดเลยจีอินเหอ ทีนี้มาที่ชิงเย่าอีกชิงเย่าก็ช่วยจนหมดใจแล้วก็หมดพลังเช่นกันให้กับฉางอี้นะคะ โดยเฉพาะ 6 ปีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น 6 ปีที่มืดมนของฉางอี้เลย ก็ได้ชิงเย่านี่แหละค่ะ ที่พร้อมจะแบบประคับประคองแล้วก็แบบ เอาง่ายๆ คือพร้อมที่จะจับมือแล้วก็เดินไปกับเขาให้เขาผ่านช่วงที่มืดมนมาให้ได้นะคะสำหรับฉางอี้สำหรับในภาคที่ 1 หรือส่วนที่ 1 นี้มันคงยังไม่พีคเท่าไหร่ในเรื่องของความรู้สึกระหว่างชิงเย่ากับฉางอี้นะคะ แต่เดี๋ยวพอเข้าส่วนที่ 2 หวานว่า คือมันจะต้องมีบท คือถ้าเหมือนในนิยายนะ มันจะต้องมีตอนที่ฉางอี้อ่ะคือจำเรื่องในอดีตไม่ได้เลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าความทรงจำในส่วนที่มีจีอินเหอน่ะมันหายไปค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนคิดดูนะคะว่าในเมื่อผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่ในใจเขาเสมอแล้วมันไม่อยู่แล้วก็คือเขาลืมอ่ะเรียกได้ว่าความจำเสื่อม แล้วเขาอ่ะอยู่ใกล้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือชิงเยาเพื่อนๆสามารถที่จะคิดได้นะคะว่าจะหวานขนาดไหนแล้วจีอินเหอของพวกเราที่มีความทรงจำอยู่ตลอดณจุดที่พระเอกเราความทรงจำเสื่อมเนี่ยความรู้สึกจะเป็นอย่างไร แต่ไม่น้อยหน้าค่ะนิยายเรื่องนี้มีช่วงที่พอจีอินเหอนะคะนางเรียกได้ว่าตายดีกว่า เพราะนางจะต้องตายไป 3 ครั้ง แล้วนางก็จะต้องเกิดใหม่ 3 ครั้ง แล้วก็การเกิดใหม่นะคะ ก็มีโอ้โหผู้ชายอีกคนหนึ่งช่วยนางค่ะ ก็คือหลินห้าวชิงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่าความรักของหลินห้าวชิงอ่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน คือเขาช่วยตลอดช่วยจีอินเหอตลอดเลยนะคะ ตายเหรอตายงั้นเดี๋ยวเขาเลี้ยงใหม่ให้ฟื้นขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าจะต้อง จีอินเหอลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเนี่ย คือหลินห้าวชิงก็มีความรู้สึกค่อนข้างจะดีใจมาก เพราะว่าเขาสามารถจะแบบพาจีอินเหอไปอยู่ที่หุบเขาหมื่นบุปผา แล้วก็อยากจะใส่ข้อมูลอะไรอ่ะก็ใส่ไปนะคะ เหมือนมันมีความสุขอ่ะหวานพาไปไกลอีกแล้วกลับมาก่อนค่ะ ชิงเย่าชิงเย่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ชิงเย่าเนี่ยนางได้ขึ้นเป็น ผู้ปกครองชิงฉวนนะคะ ผู้ปกครองของตระกูลจิ้งจอกเก้าหางในกลุ่มเนี้ยในกลุ่มที่แยกออกมาที่เป่ยหยวนเนี่ยนางเป็นผู้ปกครองเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรนะคะ เป่ยหยวนรุ่นใหม่ ขึ้นครองอำนาจแทนท่านพ่อค่ะ และตัวละครตัวนี้นะคะ ชิงเย่าตามนิยายต้นฉบับนางก็เป็นคนดีนะคะ นางไม่ได้เป็นปีศาจร้ายอะไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของน้องหวังอี้เฟยนะคะ ที่รับบทเป็นชิงเย่าน้องเขาสวยเนาะได้เห็นตาน้องไหมคะ เดี๋ยวหวานจะกลับไปแคปรูปนั้นมาให้นะคะ ตอนที่ ชิงเย่าอ่ะค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วมองฉางอี้ของพวกเราอ่ะโอ้โหตาอยากได้ตาแบบนั้นนะคะ ตาสวยมากๆเลยนะคะสำหรับหวังอี้เฟยค่ะ ก็ติดตามผลงานของหวังอี้เฟยได้นะคะ จากเรื่องนี้ค่ะทาสปีศาจค่ะ ซึ่งบทที่นางถนัดก็คือบทนี้แหละค่ะ บทนกนะคะ ไม่ได้กับพระเอกสักทีแต่หลงรักพระเอกทุกเรื่องเลยนะคะ สงสารนางเหมือนกัน ต้องมีวันของเราบ้างใช่ไหมคะ น้องหวังอี้เฟยเราจะได้เป็นนางเอกที่ได้ครอบครองพระเอกนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ